ใบเห็นเกมใน Discord ที่เคนั่งแปะลิงก์อยู่ไหมที่ชื่อว่า Cube World อ่ะใบรู้จักไหม
ใครใครนะพี่เค
Cube World อ่ะ Cube World เกมที่ชื่อ Cube World รู้จักไหม
โวผมมีผมมี
เออพอดีว่าเคอ่ะไม่ได้เล่นเวอร์ชัน Steam แต่ว่าเล่นเป็นไอเนี้ยครับ เป็นเวอร์ชัน alpha นึกนึกนึกออกใช่ไหมเวอร์ชันแบบสมัยก่อนดึกดำบรรพ์เลยอะพอดีมีโอกาสมีโอกาสได้เล่นได้มีโอกาสแบบไปเจอเพื่อนที่เขา
ใบใหม่พูดว่า
stream เกม Cube World มาก็เลยแบบว่า
ผมโอนหัวห้องให้พี่ครับกดเริ่มได้ตามใจเลย
อยากจะมาเล่นเกมนี้มากแล้วส่วนตัวมันเป็นเกมแรกเลยที่เคเล่นกับเพื่อนแล้วแบบมีคนมา co-op ด้วยกันอะเล่นกับเพื่อนด้วยแบบสนิทด้วยกันอะเล่นมานานมาก <laughs> เล่นมานานมากแล้วแบบบังเอิญแบบมันแบบวันวานอะมันย้อนวันวานเบื้องต้นอะก็คือแบบมีโอกาสจะแบบได้เล่นกับเพื่อนมีอยู่เดี๋ยวจะแบบได้ schedule มาเมื่อไหร่เดี๋ยวจะค่อยบอกอีกทีนึงนะครับว่าจะ stream เกม Cube World ตอนไหนแต่ว่า ถ้าหากสนใจอ่ะสามารถมาเล่นด้วยกันได้นะ เพราะว่าเอาจริงๆอ่ะมันมันวิธีเข้าเซิร์ฟเวอร์อ่ะมันยังเป็นรูปแบบเก่าอยู่ก็คือใช้ในส่วนของตัว วี พี เอ็น อ่ะที่เคเข้าใจอ่ะ Cube World เวอร์ชัน Steam อ่ะปัจจุบันอ่ะก็ยังต้องถ้าจะให้เพื่อนมาเล่นด้วยกันอ่ะเราก็ต้องทำการเชื่อมต่อ วี พี เอ็น แล้วก็เข้าเซิร์ฟเวอร์คนใดคนหนึ่งอยู่ใช่ไหมที่เป็นเซิร์ฟที่เป็นคนที่เป็น host อ่ะ